สวัสดีค่ะ พบกับนุ้ยอีกเช่นเคยนะคะ พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 3 มิถุนายน 2564 ค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยเนี่ยมีฝนน้อยในระยะนี้นะคะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนค่ะอันหนึ่งพายุโซนร้อนฉอยหวันนะคะ บริเวณชายฝั่งตะวันตกตอนกลางของประเทศฟิลิปปินส์มีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางเหนือค่อนตะวันตกเล็กน้อยค่ะ สู่ทะเลจีนใต้ตอนบนนะคะ โดยพายุนี้จะไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ YR ค่ะ เพื่อนๆอยากให้นุ้ยปักหมุดที่จังหวัดไหนอำเภอไหนเขียนมาบอกกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์และทุกๆกำลังใจที่มอบให้กันค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ ก็กดได้ตามนี้เลยค่ะ กดกระดิ่งก็เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนุ้ยนะคะ ภาคเหนือมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา และน่านค่ะ ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย มีฝนตกตอนเที่ยงนะคะ มีลมอ่อนค่ะ ปริมาณฝนตอนเที่ยงเนี่ย 0.9 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอนบ่ายโมงถึงบ่าย 2ค่ะ และตอน 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็น มีฝนตกทุกวันเลยนะคะ ถึงวันที่ 12 ค่ะ ที่จังหวัดตาก อำเภอแม่สอดนะคะ มีฝนตกละอองตอนเที่ยงถึงบ่าย 2 และตกอีกทีตอน 5 โมงเย็นค่ะ มีลมโชย ปริมาณฝนเที่ยงถึง 5 โมงเย็น 1.9 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนเล็กน้อยตอน 7 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้าค่ะ มีฝนยาวไปถึงวันที่ 12 เลยนะคะ ที่อำเภออุ้มผาง มีฝนตกตอนบ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็น มีลมอ่อนค่ะ ปริมาณฝนถึง 4 โมง 0.7 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอน 9 โมงถึงบ่าย 3 ค่ะ มีฝนถึงวันที่ 12 นะคะ ที่อำเภอปัว จังหวัดน่าน มีฝนตกละอองค่ะ ตอนบ่าย 2 ถึงบ่าย 3 มีลมอ่อนนะคะ ปริมาณฝน 0.4 มิลลิเมตรเท่านั้นเองค่ะ พรุ่งนี้มีฝนเล็กน้อยเหมือนวันนี้ค่ะ ตอนบ่ายโมง มีฝนถึงวันที่ 12 นะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ ที่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนสลับกับฟ้าครึ้มนะคะ มีลมโชยค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ จะมีฝนอีกทีก็วันที่ 5 ถึงวันที่ 8 มิถุนาค่ะ ที่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ท้องฟ้าแจ่มใสสลับกับมีเมฆบางส่วน มีลมโชยนะคะ อุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียสค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังไม่มีฝนนะคะ มีฝนวันที่ 6 ถึง 8 มิถุนาค่ะ ความเร็วลมสูงสุดของวันที่ 5 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ วันที่ 6 และวันที่ 8 นะคะ 47 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนวันที่ 7 นะคะ ก็ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ จบพยากรณ์อากาศภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย